กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้เราอยู่กับเกมสร้างเมืองกันแล้วนะท่านผู้ชมวันนี้ผมเปิดกล้องด้วยนะผมได้ยินไหมครับ เออเดี๋ยวไปแก้เองหรอกเออครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้เลยนะฮะจาก part ที่แล้วมาต่อกันเลยนะฮะ ก็ไม่มีเสียงนะผมไม่ได้อัดเสียงเข้าไปฮะ มาเริ่มเล่นเลย ใครอยากโหลดเกมนี้เล่นได้ฮะ ไปโหลดที่ Play Store เดี๋ยวฟังเสียงก่อน เดี๋ยวให้ มีนิดหน่อยก็พอละอ่ะโอเควันนี้เราจะมาสร้างอะไรกันเนี่ย อืม เติมเงินได้ด้วยนะท่านผู้ชม อืม ที่ทำการไปรษณีย์ยังไม่ทำเลย สร้างสักหน่อยแล้วกัน เอาไว้ตรง นี้เดี๋ยว หันก่อนนะครับ ต้องเดี๋ยว นี่ เอาไว้ตรงนี้นะฮะ นี่แล้วก็สร้างถนนมาอีก ใช่แบบนี้แล้วก็ ไม่ใช่ถนนนะฮะ นี่เออ เรียบร้อย อันนี้ให้มันสร้างอีกนี่ฮะมันจะได้เงินมาด้วยนะฮะถ้าใครชอบเกมนี้ก็โหลดได้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวว่าจะสร้างอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะ เออพาณิชย์ สร้างซุ้มอันนี้แล้วก่อนแล้วกันแค่สีสร้างเอง เดี๋ยวนะ เรียบร้อยกดติ๊กถูกไป ตอนนี้ก็เอาเป็นอะไรดีนะ ผมว่าจะเอาเป็น เดี๋ยวขอดูก่อนนะท่านผู้ชม อืมเป็นเป็นบ้านคนแล้วกันนะท่านผู้ชม โอเค โอเคครับ ไป เอาเป็นบ้าน อืมหลังนี้แล้วกัน มันมีค่าอะไรนะ มี มีบ้านคนด้วยนะ ท่านผู้ชมอะ เอา เอาสร้างอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมเอา มึงจะมาอยู่ตรงนี้ก็มาอยู่สิ เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอะไรดีนะ เป็นถนนแล้วกัน เพราะว่ามันจะเชื่อมไปตรงเอา ผิดอะ ขยายสักหน่อย เรียบร้อย ติ๊กถูกไป แล้วเราก็เป็นบ้านฮะ เดี๋ยวบ้านเรือน บ้านเรือนนี่ต้องสร้างแบบ เอาเป็นหลังใหญ่ๆก่อนละกันนะ สิเพชรเพชรกูจะหมดแล้ว เอาเข้าไป เชี่ย มันจะเข้าทางไหนเนี่ย เดี๋ยวขยายก่อน ย้ายก่อน ย้ายก่อน เอาไม่ได้เลย โอ้โห เสียดายว่ะ บ้านหรือคนรวยต้องเป็นอย่างนี้แหละท่านผู้ชม ขอบคุณ เรียบร้อย แล้วก็สร้างถนนมา มันจะมีเคสให้เคสใครทำอยู่นะท่านผู้ชม มันจะได้รับเงินหรือเพจได้นะ เดี๋ยวผมดูให้นะ ตรง ตรงนี้เลยนะฮะ นะ ที่อยู่ใต้ล่างนี่เลย นี่ฮะ โอเค โอเค เราจะสร้างเป็นอะไรดีอีกนะ เอาเป็น คนรวยต้องมีสวนตกแต่งนี่นะ เอาเป็น สวนแบบ แปดร้อย แปดพันนะ แปดพันนะ ไม่มีเงินนะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน เรียบร้อย ถนน เรียบร้อย ถนนตรงนี้อีกสองอันก็จบแล้วนะ ใช่ปะเออ ไม่ผิดหรอก กูคิดมาดีไอ้สัตว์ <laughs> ถ้าผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม ผิดพลาดนะ เออ แล้วตรงนี้กูจะสร้างเป็นอะไรวะ ถนนเหรอ เออ ถนนไอ้สัตว์ นี่สัตว์ตรงนี้เลย วิเหี้ย เวรแล้วไง อย่า โฆษณาไปแล้วท่านผู้ชม อย่าดูเลย โฆษณามาท่านผู้ชม ไอ้สัตว์ อย่าดูเลยฮะ เปิด Wi-Fi เปิดเน็ตไว้ มา กันต่อฮะ นี่ นี่กันต่อนะ นี่เลยเอาเสร็จ ไม่ ไม่ทำให้กู ต่อไปนะ เราจะสร้างอะไรดี เดี๋ยวไอ้สัตว์เพชรไม่ เงินด้วย ยังไม่เก็บก่อนนะท่านผู้ชม เอาเป็น ชุมชนมีอะไรบ้างวะเนี่ย เออ กล้อง ชุมชนเอาเป็น เออ โรงเรียนก่อนแล้วกัน สร้างไว้เอา ก็สร้างสิเนาะ อ๋อ ได้ ได้อยู่ฮะ ได้อยู่ฮะท่านผู้ชม แล้วก็สร้างถนน นี่นะฮะ โอเคผมก็เป็นเวลาที่สมควรแล้วนะ ต่อไปนะฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ บาย เอาไว้เจอกันนะ part หน้านะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะ เดี๋ยวติดตามช่องผมด้วยนะฮะ ช่องกูเปลี่ยนชื่อแล้วล่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมที่ติดตามก็อย่าลืมมาดู